สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์เรามาวาดภาพอิสระด้วยสีเทียนนะคะ วาดภาพอะไรก็ได้ค่ะ ตามใจเด็กๆเลย วาดอะไรอะ ทัวร์วาดอะไรเด็กๆว่า อะไรคะ ปลา ปลา อะไรคะเด็กๆ มันคือปลานั่นเอง เสร็จแล้วเราก็ทำยังไงคะเด็กๆ ระบายสีกันค่ะ เด็กจะวาดอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการนะคะ เสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ประเมินตนเองผู้ปกครองประเมินถ่ายรูปส่งมาในไลน์คุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ